มีใครไม่ได้ไหม
อาจอมาให้กัน
นู่นไงทองแดง แสนดี ทองแดงแสนดี อ๋อในไข่ฮะพ่อเคนบ่
โอ้ย
ทองแดงถูกแล้วทองแดงยังไม่ได้ทองแดงกับแสนดี
รถรับกว่า
ทองแดงกับแสนดี ทองแดงกับแสนดียังไม่ได้320เชือกละ200ให้ป้าลงให้หน่อยทองแดง200แสนดี200
มาไว้ไล่เล่นต้องจะนี่
โอ้แล้วก็ย่าเด้ย่าแสงเดือนเด้ ย่าแสงเดือนได้ไหม ลืมย่าแสงเดือน ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่เรนูนะคะเมตตานะคะทุกๆเชือกเลยนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะคุณแม่กราบขอบพระคุณค่ะ <coughs> บุญชูมีออเดอร์ไหม เอ๊ะบุญชู น่าจะยังไม่มีหรือเปล่าแม่จำไม่ได้ไหม เหมือน หรือมีออเดอร์เดียวหรือยังไม่มีนี่แหละ เหมือนมีออเดอร์เดียวมั้ง นี่นะคะแม่ลงเพิ่มแล้ว <coughs> เดี๋ยวแม่ควานเขาแยก
ไปกับพูดเรื่องไว้ ไอ้เจ้าพูด
อันนี้ก็ได้ ทองแดงเอาไปให้ทองแดง
จอ
ย่าแสงเดือนใช่ที่ยังไม่ได้
งานให้ตอนนี้ เด็กพูด
ตอนนี้กำลังไปให้นะคะทองแดงนู่น
ไอ้จองานสายไปมันจุด
200ป้าเอาให้ย่าแสงเดือนด้วย12 มัด
สวัสดีเด้อ
ย่าแสงเดือน
สวัสดีตัวเด้อสวัสดีครับสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีบุญสูงนี่มันมาจับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นะคะ ในย่าแสงเดือน อันนู้นแสนดีที่มาให้เมื่อกี้
จกลักเยอะจกกี่ลักกี่ ดูลักดูลัก
กี่มัดแล้วให้แม่จะได้ลบออกถูก ตอนแรกย่าเรา320ใช่ไหม
งานสายไปกันเลยจก
320 แล้วคุณแม่ลงให้อลินรอบแรก30
เดี๋ยวมาให้ทำแล้วก็ไม่มีงานทำ ทำอะไรทำไม่มีงานทำ
แล้วก็ 4เชือกเมื่อกี้เชือกละ12
เมื่อวานไปเอาเหล้าขาวเยอะนี่
12 4เป็น48ก็คือแสงเดือน ทองแดง โอ้ย3เลย3สิ แสงเดือน ทองแดงแสนดี
แล้วใคร
อีก 12อีก3เอ๊ะ12
นี่เรา
12 2เป็น36ลบอีก36เนาะ
มองไอ้รถตู้ที่มองย้อนให้นะ
ลบย่าอีก36เหลือ254นู้นนะคะแสงเดือนได้กินแล้ว
จองนี่พร้อมกันเนาะ ให้ไปไหม ลงลัน โอ้ทางนู้น
เหลือ254แล้วนะคะ ฝากให้ทองสุกด้วยนะคุณแม่ ฝากให้เด็กๆทองสุกด้วยเด้อ วันนี้ยังไม่มีนะคะ ไม่มีออเดอร์เลย เด็กๆทองสุกยังไม่มีออเดอร์
ในห้องทองแดงลงมา
อันนั้นของทองแดง
มาเดียว
คุยเราดิจิตอลคุยเมื่อฟิวเจียวนึง เขาจะไปต่อไกล เราจะไปต่อไกลแล้ว
กระตุ้มกับก็แต่คน
จ้าคุณแม่มีตังขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ้ากราบขอบพระคุณค่ะ
แม่เราดิจิตอลคุยเมื่อกี้
คุณชูน่าจะได้1ออเดอร์หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูอีกทีนึง
คุยแล้วน่าคุยก่อน แต่เราเพิ่ง
เป็นไรลูก ตื่นอะไร
อันใหญ่พูดเนี่ย
โอ้โหเขาจะ
จ้าคุณแม่สกลวันขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวไปจดออเดอร์ก่อน
เขาจะไปต่อไกลแล้ว
อ๋อ
เรากลัวคนว่าเขา
<laughs> เสร็จหน้าที่เขาแล้วได้หมดหน้าที่แล้ว
ได้
ฮะ
ใจหาแล้วอีกต่อกลางวันไม่มีก็มี
หมดหน้าที่แล้ว เนาะ
มันเคยลัก
เป็นไรลูกเป็นไรกัน เป็นไร
มาบ่ ปวดเยอะ
สิบทิศกินไหมสิบทิศกินนู่นเดี๋ยวไปเมื่อกี้ พอไปถ่ายมาเมื่อกี้เอง
แม่เป็นนะบุ
สิบทิศกินอยู่
แม่ที่ได้เพื่อเป็น ตะตุ่ม
ไอเบนแล้ว
สิบทิศกินอยู่
เพื่อเป็นตะตุ่มด้วย ดูหมอเป็น
กินทุกเชือกแล้วจ้าแม่ เชือก และกินทุกเชือกนะคะ
ตัวใหญ่
ไม่เอาใจโก้
เออหอมใจอยู่ไอ้ทอดโอ้ย
แม่ก็ดูว่าโซ่ตัวใหญ่ไม่ได้ก็ดูกับโซ่เด้อเด้อ แม่จะเลิกแม่จะเลิกวัน
กวาบกวาบอันนั้นกวาบอยู่ละ
จะเหรอ
ไป จะมียาเนี่ยจะละเซออายายที่เด้อเราคนไปอันนั้นกวาบไหม
ถ้าพี่คุยกันเลยครับเรื่องไหนร้านลงอ่ะ
เราไปชาร์จแบตก่อนนะ
ตัวใหญ่กินเยอะ
เรื่องวันก่อน
ได้กินทุกเชือกนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะแม่จ๋า
ก่อนจะกินตัวนี้
ได้กินทุกเชือกเลย เพิ่มเติมได้นะ เหลือ
งานเขา
ฮะ
งานเขา
มีโมเจ โมเจ12เราไปโมเจแล้วเราก็จะไป
โมเจอยู่ไหน
หนุ่มสุรินทร์ โมเจอยู่ขอบสระเลย โมเจแล้วก็หนุ่มสุรินทร์
ไปวายุวะเนาะ
เออ
เนาะไปทางนี้เลย
ลืมอายุตลอด
เออ ไม่มีเยแล้ววะ
มี
มีก็ลงเยแล้วก่อนนะ
นี่แหละค่ะคุณแม่หนุ่มสุรินทร์กับพลอยทองอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้กัน
ไปโมเจไปติงลี่ยายแหลว
ไปวายุ
วายุ
แล้วก็ไปบ้าน
แล้วค่อยกลับมาก็ได้มั้งไปที่แม่เขารีบก่อน
เออไม่ได้ละ
แล้วค่อยไล่ลงมา
เออ นึกว่าอย่าเสียเวลาก็รูด
งั้นเราไปหนุ่มสุรินทร์พลอยทองทองสุก แล้วก็ไล่ลงมา
อ่า
เนาะ
ยังไง
โอเคไปตอนนี้แหละค่ะคุณแม่ติงลี่ยายแหลวค่อยไล่ลงมาข้างล่าง ไปข้างบนก่อนไง ไปตอนนี้เลยค่ะแม่ หนุ่มสุรินทร์แล้วก็ทองสุกเพราะว่าแบตมันจะหมดด้วยทางนี้ เดี๋ยวแม่จะไม่ทันได้ดู ขอบพระคุณคุณนะคะคุณแม่บายบายจ้า <laughs> คุณแม่จ๋าลงรถเร็วแท้ ไปด้วยกันก่อนนะคะ